ยินดีต้อนรับสู่คืนแรกในร้านของเล่นนะ หน้าที่ของเราคือเป็น Security นะเป็นรปภ.นั่นเอง ที่จะไม่ให้ขโมยเนี่ยมาขโมยในร้านของเล่นนี้ถ้าเราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเนี่ยให้เราดูข้างนอกดู โอเค อ่ะ ลองดูซิว่าเราจะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบ้างนะครับโอเคใส่หูฟังก่อนจะได้ยินชัดๆยังไงต่อ เฮ้ย เสียงอะไรหล่นอะ เสียงอะไรหล่นครับ อ๋อเราต้องเปิดไฟก่อนนะถึงจะเปิดประตูนี้ได้นะ โอเค เราจะต้องไป เราห้องพนักงานครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไรครับ มันมืดเหมือนกันนะเนี่ยเราใช้ไฟฉาย กดไฟเปิดไฟฉายเปิดอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่มีอันนี้ไม่มีอะไรครับ อันนี้คือเป็นสับให้มัน คัดเอามันเด้งครับโอเคเราเปิดสับคัดเอาเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรฮะ เสียงอะไรครับ เสียงมาจากตรง ชั้นที่เป็นชั้นขายของอะ เข้าไปดูฮะ เสียงอะไรครับเนี่ย Mister Funny Dummy ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ รอยเท้าไปทางนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยข้างบนนี่เหรอ โอ้โหต้องปีนตามขึ้นไปจริงเหรอเนี่ยใช่ปะเฮ้ยเราปีนไม่ได้เหรอ ถ้าปีนไม่ได้เราเดินตามไปแล้วกัน เฮ้ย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 อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้โอ้โห เราต้องกระโดดสิ อึ๊บ โอ้โห ลงเฉียดๆก็เสียเลือดเลยครับ เอาละ เอาละครับเอาละครับ โอ้โหตรงนี้เป็น เราเดินบนท่อนะครับ โดดครับปั๊บดึง ดึงแล้วไงต่อ กระโดดไปต่อครับ โอเค ไป ตามทางไปครับเลือดเหลืองเลยใช่ไหมครับมันจะเพิ่มให้เราไหมเนี่ย โอเคเราถือไฟฉายไปด้วยได้ไหมอ่ะ Funny Game ที่หนึ่ง เป็นยังไงอ่ะเฮ้ย เป็นยังไงเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ได้ยินเสียงบางอย่างแถวๆนี้ด้วย เฮ้ยเอาละเฮ้ย เอาละเฮ้ยกับผม เจอแน่กับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราผมขอเช็คอันนี้อะไรครับอ๋อเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอครับร้านนี้ล่ะเฮ้ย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 ผมโดนอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยกำลังเช็คของอยู่ผมโดนอะไรอ่ะ เอาไง เอาแล้วไงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอดูก่อนขอดูก่อนอะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ของเพียบเลยครับโอเค เฮ้ย เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ เอาไง อุ้ยอุ้ยเจอแล้ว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 จุกหลบจุกหลบได้ไหมจุกหลบได้ไหมจุกหลบได้ไหมครับจุกหลบได้ไหมครับตอนนี้จุกซ้ายจุกขวาจุกขวาจุกซ้ายครับจุกหลบมาครับเฮ้ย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 เอาเอาเอาละเอาละโอ้โหขนลุกขนโอ้ยโดน โอ้โห นี่แหละครับมิสเตอร์อะไรอะอะไรดัมมี่อะไรสักอย่างอะใช่ไหมเมื่อกี้ที่พูดถึงอะครับ ใช่ไหมฮะคนนี้แหละใช่ไหม โอ้โห มาทำไมเนี่ยอันนี้ผมต้องไปไหนแล้วเนี่ย ผมต้องไปไหนอ่ะ ไปแล้วก็ไปเจอเนี่ยมิสเตอร์อะไรของเนี่ยอยู่ตลอดเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ตามมาแล้วตามมาแล้วครับตามมาแล้วตามมาแล้วเร็วเร็วเร็วขวาครับขวาขวาเร็วครับ ยังตามมาไม่หยุดครับเร็วตามมาไม่หยุดครับเร็วครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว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 แล้วเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายอย่าให้โดนอย่าให้โดนหนีไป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 ครับหนีไปครับโอ้โห มันบีบหัวใจครับผมโอ้โห โอเคโอเค อุ้ย สุดๆครับ แหมมันโอ้ยตกอะ โอ้ย ไปต่อครับไปต่อปึ๊บ ปึ๊บโอเคตัวนี้มองไม่ค่อยเห็นอุ้ย นี่เสียงแปลกๆแล้วครับ ปึ๊บ ห้องไหนต่อแล้วเนี่ย เมื่อกี้นี่เกือบไม่รอดเหมือนกันครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรแวบๆตรงนู้นนะ โอ้ยสายพานมันเลื่อนได้ด้วยครับมันเลื่อนด้วยครับเนี่ย เฮ้ยเราต้องระวังครับใหญ่อุ้ย โอ้โห เกือบครับผมเอาละนี่คืออุ้ย โอ้ยโกโกวาปะเนี่ย เฮ้ยนี่ครับ red light green light ครับ โกโกวาเนี่ยเองครับ green อยู่ครับปุ๊บ red ครับหยุดครับ เอ้ยเราดูมาซีรีส์เนี้ยเราดูมา เฮ้ยเรียบร้อยหยุดก่อน สวย โกโกวาโกโกวาโกโกวาหน้าไอ้เกือบไม่ทัน โกโกวาหน้าแปลกๆนะโกโกวานะเฮ้ยแน่นแน่ เขียวแล้ว เฮ้ยเกือบ ครับ โอเคผมผ่านครับ โอ้โห แหม่โกโกวาก็มาครับกระโดดก่อน กระโดดไปอีก กระโดดไปอีก เฮ้ย ไปยังไงเนี่ยอุ้ยโดนครับโดนเอื้อครับ หมอบได้ไหมมีหมอบไหมเนี่ย เอ๊ะ มันเดินผ่านไปได้เลยปะเนี่ย อ๋อได้เลยครับอันนี้เดินผ่านได้ครับ ไปแล้วครับขึ้นลิฟต์ครับ ไปครับ ไปไหนครับเนี่ย ไปไหนครับ ปึ๊บ ที่ไหนครับ อยู่ยัง วันนี้เกม3ครับด่าน3อ้าวเจอเพื่อนเหรอครับเนี่ย โอ้ยมันเหมือนเกม Survivor เกมเอาชีวิตรอดเลยอะ เฮ้ย นี่คือ นี่คือเรา เอ๋ นี่คืออะไรเหรอ นี่คืออะไรเหรอ ยังไงอะ ไปที่ปลอดภัย ไปที่ปลอดภัยเฮ้ย เฮ้ย เอาละครับ เฮ้ย เหมือนกับเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ภายในเนี่ยเหรอครับเวลาที่เขากำหนดเนี่ยเวลาที่เขานับเนี่ยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย อย่ามาทางนี้ อย่ามาทำลายทางนี้18 17โอ้ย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 ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้าพวกหน้า ไม่เอาหน้า เออ เออ เฮ้ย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 จะโดนจะโดนโดนโดนโอ้ย โดนทับล่วงหล่นไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหย เปิดไฟฉายกันเพื่อความสบายใจ ไม่มีอะไรแค่สบายใจอยากจะเปิดก็เปิด มาใหม่มาไอ้หน้าลิงมา หน้าลิงมาเลย มาเลย เฮ้ย มา เฮ้ยเดี๋ยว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 มาจริงเหรอเนี่ยเดี๋ยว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 ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะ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  เหมือนเราต้องใช้ พวกบล็อกเนี่ยเป็นที่กำบังครับ เออ ใช่ไหมเนี่ยเป็นที่กำบังเนี่ย เราจูกไปรอบๆโอ้ยมันกระเด็นมาใส่แล้วด้วยนะต้องระวังนะเนี่ย โอเคโอเคโอเคโอ5 4 3 2 1ไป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  โอ้โห รอดครับ หมดแรงฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกัน